สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ วันนี้พูดเรื่องเงินบำนาญรายเดือนของข้าราชการบำนาญครับว่าเดือนเมษายน หกแปด ถึงธันวาคม หกแปด จะจ่ายวันที่เท่าไหร่บ้าง ขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจากกรมบัญชีกลางนะครับ ความจริงกรมบัญชีกลางได้จัดทำปฏิทินการจ่ายเงินตั้งแต่มกราคมหกแปด ถึงธันวาคม หกแปด เลย แต่ว่า ช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาจ่ายไปแล้ว จึงนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ฟังเฉพาะเดือนเมษายน หกแปด ถึงธันวาคม หกแปด ที่ยังไม่ได้จ่ายนะครับ วันจ่ายเงินบำนาญข้าราชการบำนาญครับ เดือนนี้จ่ายวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกแปด ครับ เดือนหน้า ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด เดือนต่อไป ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด เดือนต่อไปอีกข้างหน้า ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด เดือนสิงหาจ่ายวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด เดือนกันยาจ่ายวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกแปด เดือนตุลาจ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด เดือนพฤศจิกายนจ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เดือนธันวาคมจ่ายวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ สำหรับปฏิทินการจ่ายเงินบำนาญข้าราชการบำนาญนะครับ ของปีพศสองห้าหกเก้า ใกล้ถึงเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า กรมบัญชีกลางจะได้จัดทำปฏิทินออกมาอีกครั้ง เราก็จะติดตามมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ